และจริตของคนที่ดูแกรนด์ไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มแฟนนางงาม มันมีหลากหลายกลุ่ม สิ่งหนึ่งที่อิงฟ้าประสบความสำเร็จ คือการเก็บทุกกลุ่ม เช่น กินต้มอึ่ง อยากกินมาก เอาอึ่งมาตั้งข้างหน้า แล้วก็มองแล้วก็กินจนได้นะฮะทำอะไรที่มันเป็นปกติที่มันนั่นมากเลย ลงไปนั่งถามเด็ก ลงไปทำอะไรใด ๆ ที่ down to the earth จริง ๆ โดยที่เป็น feeling ที่มันแบบเป็นมาจากข้างในอ่ะ แล้วเขาก็จะทำแบบเนี้ย อยู่ๆก็ใบ้หวย รู้ไหมมันคืออะไร มันคือ marketing ส่วนหนึ่ง คนไทยเล่นหวยขนาดไหน คนไทยชอบเล่นหวยขนาดไหน เมื่อการมีใบ้หวยก็มีเจ้าแม่อิงฟ้า เมื่อมีเจ้าแม่อิงฟ้าถูกงวดสองงวด ทุกคนก็ต้องเรียกเจ้าแม่ แล้วก็ต้องคอยประคบประหงมเจ้าแม่ เจ้าแม่จะทำอะไร จะห้องเข้าห้องพักเบอร์อะไรก็ต้องไปตามส่องกันว่าวันนี้ไปจังหวัดอะไรนอนโรงแรมเบอร์อะไร ต้องครบวงจร ถ้าแนะนำอะไรอะ dynamic อะไรที่มันจะเหมือนนักการเมืองอะครับ หาเสียงแล้วต้องได้ประชาชนทุกกลุ่มอะครับ เรื่องโต๊ะจีน เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่เราด้วยนะฮะเรากะจะเลี้ยงกันเองกินกันเอง เราไม่ขายคนนอกนะฮะจริง ๆ เพราะเราขี้เกียจขาย เราจะปาร์ตี้เราจะปิดแล้วเราจะสนุกกันหลังจากเสร็จทุกอย่าง แล้วก็อิงฟ้าชาลอตมีร้องเพลงให้ฟัง แล้วก็วัน7คนและอิงฟ้าชาลอตชุดว่ายน้ำเลย จูงมือกันเลย เป็นพิธีกร